สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศาสตร์พยากรณ์ครับ พบกับผมเกษมชนะเสรีชัยกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปผมจะสนทนากับลูกศิษย์ของอาจารย์หม่าพูดคุยกันในหัวข้อชนะชีวิตด้วยฮวงจุ้ย แขกรับเชิญผมในวันนี้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำดื่มน้ำหวานนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาคุยกับเขากันครับ เป็นสุภาพสตรีครับ คุณสุมิตราขาวสำอาง หรือคุณปอมวันนี้อยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำอะไรฮะเนี่ย
น้ำผลไม้ผสมโซดา
น้ำผลไม้ผสมโซดา มีตัวอย่างด้วย เดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้น้ำอะไรฮะ
กีวี
อร่อย <laughs> น้ำกีวี สีเหลืองนี่น้ำอะไรฮะ
อันนี้เป็นสับปะรดค่ะ
สีขาว
แต่มันจะรวมนะ มีเสาวรสมะม่วงอะไรอยู่ในนี้ด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ เหมือนน้ำผลไม้รวม
สีขาวนี่เป็นลิ้นจี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลไม้รวมเหมือนกัน
กีวีอ่ะ อือฮึ
แล้วก็
อันนี้เป็นอันนี้กีวี
อันนี้กีวีใช่
และอันนี้
อันนี้เป็นพันธุ์
อ๋อ สังเกตนะฮะ เขาเรียงสีนี่เป็น
ห้าท่า
ฮวงจุ้ยเหมือนกัน
ใช่
โอ้ เหลืองขาวน้ำเงินเขียวแดง เดี๋ยวนะ มันมีอะไรบ้างนะ
ดิน
ดิน
โลหะ
โลหะน้ำไม้ไฟ
น้ำ ไม้ไฟ
นี่คือวงจรธาตุ
ค่ะ
โอเค ไปยังไงมายังไง เป็นลูกศิษย์อาจารย์หม่า ไปยังไงมายังไงถึงได้มารู้จักอาจารย์ได้ฮะ
คุณพ่ออะชอบดู ASTV
อ่าฮะ
แล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังเรื่อยๆอะค่ะว่าเออมีอาจารย์ฮวงจุ้ยนะอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ลองไปศึกษาดูไหมอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็เป็นช่วงที่กำลังจะออกจากงานประจำ
อืมฮึ แล้วก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะเป็น
นี่นานแค่ไหนแล้ว
เพิ่งมาเรียนเมื่อปี57เมษาใช่ปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วนี่ คุณปอมก่อนหน้านี้ทำงานเป็นพนักงานบริษัท
ใช่ค่ะ
อือหือ
ทำเกี่ยวกับ การตลาดอยู่แผนกการตลาดเป็นผู้จัดการการตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อือหืออืม
แล้วแบบก็เหมือนอิ่มตัว
อืม
อิ่มตัวจากตอนแรกทำบริษัทเอกชน
ครับ
แล้วก็อิ่มตัวมาผันตัวเองมาทำมูลนิธิ
อืม
ก็ยังโดนเข้าไปอยู่ในระดมทุนอยู่ดี <laughs> เพราะว่าเรามาสายนี้ไงคะก็เลยยิ่งรู้สึกโอ้
อือฮึ
ทำไมมันเหมือนเดิม
อืม มันเบื่อ
การทำงานมันก็เหมือนเดิม
ไม่มีอะไรท้าทายอะไรอย่างนั้นใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่แล้วทำไมเราทำเงินให้เขาได้ทำไมเราไม่มาทำเงินให้ตัวเองบ้าง
อ๋อ
ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยน
อ่าฮะ ก็เลยอยากออกมาหาอะไรของตัวเองทำ
ใช่อยากทำอะไรก็ทำไปเรื่อยค่ะทำหลายอย่างมากก็ไปเป็นแม่ค้าตามตลาดนัดเลยก็ทำ
เออ
ขายของไปเรื่อยขายหลายอย่าง
อ่าฮะ
ขายขายมาขายไปเรื่อยๆพอมารู้จักอาจารย์
อืม
ก็ลองมาเรียนพอลองมาเรียนพยายามที่จะมาเรียนช่วงนั้นก็มาเรียนบ่อยอะค่ะมาแทบจะทุกเสาร์อาทิตย์เลย
อือฮึ
ช่วงแรกๆก็มาก็เริ่มมารู้ว่าเออตัวเราเนี่ยธาตุอะไร
อืม
เลขหมายเลขของเราคืออะไรก็รู้ว่าโอ๊ยเราตกยุคไปแล้ว
อืม อืม
เราเป็นโลหะเจ็ด
อ๋อ
เนี่ยค่ะก็คือตกยุคไปแล้วเป็นปีเสืออีก
อืม
เชียงสาม ก็จะลำบากนิดนึง
ดูเหนื่อยไปหมดอะไรอย่างนั้นอ่า
ใช่เหมือนจะเหนื่อยก็เออเราก็เลยนึกไปถึงว่าเออเนอะ คือย้อนกลับไปว่าอ๋อเพราะมันเป็นอย่างนี้
ชีวิตเราอ๋อ
ชีวิตเราถึงได้ผ่านมาเป็นแบบนี้ แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยเริ่มอ่ะแล้วจะทำยังไงล่ะถ้าเกิดว่าเราอยากให้ชีวิตเราดีขึ้น
อืม อืม
อาจารย์ก็พอมาเรียนเรื่อยๆเกิดท่านปรมาจารย์ก็บอกว่า มันก็มีวิธีแก้ บางอย่างอะไรเงี้ยเราก็พยายามค่อยๆทำอะค่ะ
อืม
ก็พยายามอย่างตั้งเคล็ด บ้างก็ไม่ได้ตั้งเยอะมากค่ะ
ตอนนั้นอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี57ตอนที่เริ่มมาเรียนเริ่มมาศึกษาไปเรื่อยๆตอนนั้นเราทำธุรกิจอะไรไปแล้วหรือยัง
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ยังขายของ
อ่าฮะ
ตลาดนัดเลยปกติอยู่
อือฮึ
แล้ว พอเริ่มมาประมาณสัก ปลายปลายปี57ก็มาเปลี่ยนเป็นขายกาแฟ
อืม
ขายกาแฟทีนี้ขายกาแฟคือตอนนั้นรู้แล้วคือมาเรียนแล้วรู้แล้วว่าเราธาตุน้ำเราต้องทำเกี่ยวกับน้ำ
อืม อ๋ออืมอืมอืม
เอ้ยเราไปขายยาทาเล็บขายกระเป๋าขายอะไรอยู่มันไม่ใช่
อืม
เราก็อาจจะไม่รุ่งเรือง
อืม
ก็เอาขายน้ำ ก็คือเราเป็นธาตุน้ำราศีธาตุน้ำอาชีพคนจะขายน้ำก็คิดได้อย่างเดียว
อืม
ก็เลยเออเปิดร้านกาแฟ
อืม
<coughs> พอเปิดร้านกาแฟใช่ไหมคะ ก็ถามว่าได้ไหมก็ได้นะแต่ว่าไม่ได้เท่านี้
อืม
เพราะว่าคือพอเรามาคิดดูอีกทีอะหรือว่ากาแฟมันมีความร้อน
อืมอ
หรือเปล่าแล้วเราอาจจะไม่เหมาะกับไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม อืม ก็
ก็เลย
รายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ใช่ก็เออน้ำอาจจะไม่ถูกกับไฟหรือเปล่าเพราะเราต้องมีหม้อต้มมีอะไรเงี้ยเราต้องอยู่กับความร้อนตลอดอ่ะ
อืม อืมอืม อืม
ขายถามว่าขายดีไหมขายดีจากที่เช่าร้านจนเซ้งร้านได้
โอ้
ก็ดีนะ
ก็ถือว่าดีนะอ่าฮะ
เช่าเซ้งร้านนี่เป็นแสนนะคะ
อ่าฮะ
ก็ได้อยู่อ่ะแต่พอเราเซ้งร้านเสร็จเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะลองไหมเออมันยังแบบเฉยๆอ่ะมันยังแบบเออได้แต่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
มันยังไม่เปรี้ยงสักทีอย่างนั้นใช่ไหม อืม อืมฮึ
แล้วทีนี้เรื่อง ไปเน้นเรื่องการปรับ หัวนอน
ปรับ feng shui
ใช่เราต้องนอนทิศไหนหันหัวไปทางทิศไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จัดบ้านจัดอะไรให้สะอาดให้สว่างให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของตัวเรา อืมอืม อืม อืมฮึ
ก็พอดีไปได้ คอนโดห้องหนึ่งเขาให้เช่า
ครับ
แล้วมันได้มาอย่างง่ายๆเลยค่ะคุณเมย์แต่ว่าจริงๆแล้วก็ถามว่าตรงกับที่เราจะได้อยู่ไหมก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ไม่ค่อยตรงกับราศีของเราเท่าไหร่เพราะเราปีเสือแต่ว่าคอนโดที่ไปย้ายไปอยู่เนี่ยเป็น
อืม อืม
บ้านวัว
อ๋ออืม
ก็
แต่บ้านวัวก็ดีนี่
ดี
อ่าฮะ
ก็ดีแต่ว่าไม่เปรี้ยงยังไม่เปรี้ยงเท่าไหร่ก็แต่ว่าเราก็ลองย้ายดู
อ่าฮะ อืม
ลองย้ายดูซิ ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่พอมานอนทิศที่เรา
อืม
ถูก
อันนี้ได้เชิญอาจารย์ไปดูป่ะฮะหรือว่า
ทิศเราอะค่ะ เข้าคิวอยู่
อ๋อไอ้ที่เล่ามาทั้งหมดนี่คือทำด้วยตัวเองจากการเรียน่รู้ในห้องเรียนอืมอืมอืม
ค่ะ ใช จากที่มาเรียนในห้องเรียนนะคะแล้วก็ปรับไปเรื่อย
โอเคพอย้ายเข้าไปอยู่ในคอนโดตามที่เราคิด
ๆใช่
ตามที่เราวัดเองทำอะไรเองทุกอย่างเป็นไง
ค่ะ ก็เนี่ยพอหันหัวนอนไปทางทิศที่เป็นทิศที่ดีที่สุดของเราอะ
อืม
อันเนี้ยมันก็ออกมาเอง
ออกมาได้ยังไง
คือมันเหมือนอยู่ดีๆมันก็เหมือนกับนอนนอนแล้วมันมีอะไรอยู่ในหัวตลอดเวลา
อืม
แล้วก็อยู่ดีๆบางทีก็ลุกขึ้นมาจด มันมาเองภาพมันมาค่ะ
อืม
แล้วเราก็จดเอ๊ะเออทำไมเราไม่ทำอันนี้ทำไมไม่ทำอันนี้ก็จดจดทุกคืน มันมาทุกคืนนะคะมันมาทุกคืนอะ
ก็เป็นคนหัวการค้าอยู่แล้วหรือเปล่าอย่างนั้น
อาจจะด้วยแต่มันไม่วิ่งขนาดนี้ปกตินอนที่บ้านเก่าใช่มันไม่เป็นอย่างนี้แล้วเมื่อก่อนเนี่ยนอนที่บ้านเก่าเนี่ยก็นอนแล้วรู้สึกตื่นเช้ามาไม่ค่อยอยากตื่นแต่พอมานอนทิศเนี้ยตื่นเช้ามาแล้วมันสดชื่น
ก่อนหน้านี้เหรอ อืม อืม
มันเหมือนนอนน้อยก็ได้บางทีนอนตี 2
อืม
ตื่น6 โมงเช้าก็ไม่รู้สึกเหนื่อย
อ
มันืเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม
แล้วก็มันก็มาเรื่อยๆยิ่งดึกยิ่งมา
อืม
<laughs> ก็จะลุกขึ้นมาจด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 ไว้เป็นไอเดีย
ว่าเราควรจะไอเดียนั้นดีไหมไอเดียนี้อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็มาเรื่อยๆจดไว้ตอนนี้ก็เริ่มเปิดโปรเจกต์ออกมาเรื่อยๆตามที่เราได้จดไว้
อ่า และไอ้นี่น้ำเขาเรียกน้ำอะไรนะฮะ
น้ำผลไม้ผสมโซดา
โซดา 168อ๋ออ่าฮะมันเกิดขึ้นมาได้จากการที่เราย้ายเข้าไปอยู่คอนโดที่เป็นทิศทางบ้านวัว
168 ใช่ ค่ะ
นอนในทิศทางที่เหมาะสมกับตัวเอง
ค่ะ
ไอเดียมันผุดขึ้นมาแต่มีไอเดียแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำมันก็อีก
อีกเรื่อง
เรื่องหนึ่ง <laughs> มันมายังไงเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังทำร้านกาแฟอยู่
ก็เลิกร้านกาแฟเลย
เลิกเลย
ใช่ค่ะก็ปล่อยที่ให้เขาเช่าไปเลย
อืม
ร้านกาแฟแล้วก็พอดีไปได้ที่ที่ตลาดรถไฟรัชดา
อืม
ก็ลองดูเลย
ลองหมายถึงว่าลองด้วยตัวเองเลย
ทำเลย7 วันเองเปิดร้านเลยเตรียมตัวแค่7
อ่าฮะ
วัน
อ่า
ออกแบบป้าย ผสมน้ำสั่งโรงงานอะไรเงี้ย
อ่า
ทุกอย่างเลยอะค่ะ
อ่าฮะ
เพียงแค่7 วันเท่านั้นเองอืม
แล้วเป็นไงฮะ
ก็เปิดร้านโอ้โห ขายถล่มทลายรายได้วันเป็นหมื่นอะ
อ๋อ
จริง
ขายน้ำเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบกับขายกาแฟ
โหยกาแฟประมาณครึ่งนึง ประมาณครึ่งเดียว
ถ้าสมมุติว่าขายกาแฟได้วันละ5,000อันนี้ได้วันละหมื่น
หมื่นใช่
โอ้อะไรแต่ขนาดนั้น
ถ้ายิ่งไปออกตามออกร้านออกบูธอะไรเงี้ยค่ะวันหนึ่ง3-4
อืม
หมื่นก็มี
อ
ขายืน้ำอย่างเดียว
ม อืมหือ แต่ว่า
แล้วไม่เหนื่อยด้วยไม่ร้อน
อืม อ๋อก็เครื่อง
คือชีวิตดีขึ้น
อืม อยู่เพราะว่าอันนี้มันเป็นน้ำเย็นใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
กาแฟมันจะมีกาแฟร้อนบ้างกาแฟเย็นบ้าง
ใช่ใช่
มันเครื่องมีชงมีอะไร แล้วก็กระบวนการกรรมวิธีอันนี้จะลัดขั้นตอนง่ายกว่าการทำกาแฟ
ง่ายกว่า ง่ายกว่าเยอะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปอยู่ร้านแล้ว
ทำไมฮะ
ก็มีเด็กทำให้เรียบร้อยแล้ว ฝึกง่าย
อืม อืม คือจะบอกว่า คือผมกำลังจะบอกว่าเอ๊ะถ้าฟังจากที่คุณปอม เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันดูเหมือนนั่นมัน จะเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเหรอ
เกี่ยวกับ feng shui ไหม
มัน ฟังก็ดูเหมือนเป็นคุณปอมเป็นคนที่มีหัวการค้าคิด ลงมือทำอะไรเองทุกอย่าง
แต่ชีวิตเมื่อก่อนก่อนที่จะมารู้จักท่านปรมาจารย์ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ คือมันเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับในชีวิตอย่างที่เรารู้สึกว่า
อืม
เออมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ทำไมเราถึง กล้าทำเมื่อก่อนเราเป็นแค่สาวออฟฟิศ
อืม
ไม่กล้าลงทุนอย่างนี้หรอกค่ะ
อืม
ทำไมเราถึงทำแล้วทำไมเราถึงคิดว่ามันจะได้ ทำไมเราทำแล้วมันได้
อืม
ทำไมจากที่เมื่อก่อนมีเงินในธนาคารถึงแสนพอถึงแสนปุ๊บมันก็ร่วงลงไปไม่เคยเกินแสนเลยในบัญชีอ่ะ
อืม อืม
ก่อนที่จะมาเรียนกับท่านปรมาจารย์นะ พอชนแสนปุ๊บมันก็ต้องมีอันต้องจ่ายไปจ่ายไป
อืม
แต่พอมาเริ่มมาเรียนมาเริ่มปรับ feng shui ในบ้านตอนนี้ได้จับเงินล้านแล้วอะ
อืม อืม
<laughs>
ทำ feng shui อะไรบ้างครับ
ก็ไม่เยอะค่ะก็มีอัญมณีบ้าง มีอัญมณีไม่เยอะ
อืม
แล้วก็เหวินช่าง
อืม
แล้วก็ปรับที่นอนทำบ้านให้สว่างดูทิศห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะครัวตั้งตรงไหนเตาตั้งตรงไหน
ครับ นี่คือหลังจากที่เราย้ายไปอยู่คอนโดเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะเราก็พยายามปรับให้ได้เยอะที่สุดอะ
อืม อืมอืม
แต่ว่ามันก็ด้วยเนื้อที่มันจำกัดอะนะคะเราก็ได้ทำประมาณนึง
อืมจน คือถ้าจะสรุปกันง่ายๆอย่างนี้คือ ออกจากงานลองผิดลองถูกในการทำธุรกิจระหว่างนั้นมาเรียนรู้วิชา feng shui
ค่ะ
เอาวิชาที่อาจารย์สอนในห้องเรียนไปปรับใช้กับชีวิตอยู่เรื่อยๆหาคอนโดได้อะไรได้เข้าไปอยู่เอง
ปรับใช้
จนกระทั่ง มีไอเดียสร้างอันนี้ขึ้นมา อ่าฮะ แล้วก็ดูเหมือนมันจะดีมาเรื่อยๆอย่างนั้นเลยอืมฮึอันนี้ทำมานานยังคะเนี่ย
ค่ะ เดือนนี้ครบปีพอดี
เดือนนี้คือเดือนพฤศจิกาก็ผมอืม
ค่ะ จริงๆเริ่มขายจริงๆเดือนมกรา
มกราปีนี้
ใช่จดทะเบียนคือไปจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพฤศจิกาใช่
อ่า จดทะเบียนการค้าของเราเนี่ยอ่าฮะอ่าฮะ
แต่เริ่มขายจริงๆอ่ะมกราปีเนี้ย
แล้ว อืมอืมฮึ
ก็ยังไม่ถึงปีเลย
เห็นเขาบอกว่าคือ คือก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยเห็นบอกว่า น้ำโซดา168เนี่ย ได้มีคนรู้จักกันเยอะแยะแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
มีไปออกทีวีออกอะไรเป็นยังไงฮะ
ก็ คือเขามาเองเราตั้งแต่พอเราเปิดร้านปุ๊บเขาก็มาขอเอาไปให้ไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะมากหลายๆรายการออกทุกสื่อแล้วตอนนี้
อืม อืม
ทั้งโอ้ยทุกสื่อทั้งหนังสือทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งทีวีออกหมดแล้วแล้วก็มันก็เลยทำให้เราขยายสาขาออกไปเป็นแฟรนไชส์ได้70สาขาแล้ว
อืม โอ้มีแฟรนไชส์ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ทั่วทุกภาคแล้วค่ะประเทศไทย
โว้ คือผมกำลังจะบอกว่าคือธุรกิจนี้มันไม่น่าจะเปรี้ยงได้ขนาดนี้นะ
ใช่ <laughs> ตอนแรกไม่เคยคิดอย่างนี้เลย
เออ
ตอนแรกว่าจะขายเองด้วยไม่ได้คิดจะทำแฟรนไชส์ด้วย
ก็ทำเล็กๆขายของเราดูแล
ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าของกิจการเล็กๆของตัวเอง
ใช่
ทำไมมันเปรี้ยงได้ขนาดนี้เพราะอะไร
ก็คิดว่าเพราะน่าจะเพราะฮวงจุ้ย
อืม อืม อืมผมกำลังงงอยู่เอ๊ะหรือว่า
<laughs> เพราะพลังของฮวงจุ้ยอะค่ะเพราะอย่างบางตอนแรกที่ก็เข้ามาแรกๆก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่เป็นคนที่ปลูกต้นไม้แล้วตายตลอด
อืม อืม
ขนาด ไผ่กวนอิมอะ
อือหือ
ชอบซื้อมาถวายพระอะไรเงี้ยวางก็ถวายใส่แจกันไว้2 วันตาย2 วันตาย
ไผ่กวนอิมเนี่ยนะ
ใช่
ปกติเขาอยู่กันเป็นปีเลยนะ
เหลือง ใช่เหลืองตายตลอดแล้วก็ ทำไมฉันปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นเลยเหรอตายหมดเลยเหรอแต่พอมาทำเหวินช่าง
อืม
เอาไผ่ไปใส่แจกันบางทีลืมเติมน้ำยังไม่ตายเลยค่ะทุกวันเนี้ย
อืม
จริงๆคือเราก็เลยเชื่อในความมีพลังของฮวงจุ้ยอะ ว่าตรงจุดนั้นนะที่ท่านอาจารย์บอกมีพลัง
อืม
มันมีพลังจริงๆอะต้นไม้ลืมใส่น้ำยังไม่ตายเลย
อืมอืม
แต่เราเป็นคนที่ปลูกอะไรก็ตายหมดนะคะ
อืม
แค่ซื้อไผ่มาถวายพระ เสียบแจกันอยู่ถวายพระเงี้ย3 วันก็เหลืองตายแล้ว
อืม
ขนาดเติมน้ำเปลี่ยนน้ำทุกวันนะ อืม
คำว่า โซดา168นี่ก็เป็น ที่เราคิดเอง
ก็จากที่เรียนนะคะรู้ว่าเลข168เป็นเลขที่ดี
อืม
ตอนแรกทำกาแฟชื่อ365
อืม
Coffee Vintage ทีนี้อันนั้นมาจากเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเขาไปเรียนเกี่ยวกับศาสตร์
เรื่องกับเลขศาสตร์
หมายเลขอะไรเขาก็บอกว่าเลขเนี้ยดี
อืม อืม
ก็เลยเอาลองมาตั้งดูก็อย่างที่บอกคือขายดีไหมก็ดีแต่ว่ามันยังไม่พุ่งมาก
อืมฮึ อืมฮึ
แต่พอเรามาเปิดโซดาเงี้ยเราจะใช้ชื่อเดิมก็ไม่ได้เราจะใช้ชื่ออะไรดี ก็ตอนนั้นคิดออกมาก็อ่ะ168
อืม
ในเมื่อเป็นเลขดีเราก็ต้องใช้
อืม
ก็เลยลอ
อืม
งดูแล้วก็ปัง
เมื่อกี้ก็ลองเอาไปให้อาจารย์ชิมด้วยอืมอืมอืมคือ
<laughs> ปังมาก <laughs>
จะว่าไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปอมทำนี่มันเกิดมาจากฮวงจุ้ยเหรอ คิดว่า
คิดว่าน่าจะใช่นะคะ
ถ้าสมมุติว่าไม่เจอฮวงจุ้ยของอาจารย์เป็นไง
โอ้ ก็คงใช้ชีวิตไปธรรมดาก็อาจจะล่อนเล่เป็นแม่ค้าตามตลาดนัดอยู่ตอนนี้
อืม
ก็คงจะไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้
อืมอืมนี่ขนาดยังไม่ได้เชิญอาจารย์ไปตรวจหมายถึงว่าลงคิวแล้วแต่ยังไม่ได้คิว
ค่ะ
อืมอืม ผม ค่อนข้างจะอึ้งกับชีวิตของคุณปอมมาก จะบอกว่ายังไงคือถ้ามันไม่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยอาจจะเป็นจังหวะชีวิตของเราไหมที่ทำให้เรารู้สึก เราลองผิดลองถูกอะไรมาหลายอย่างมาถึงเวลาเราจะรวยแล้วล่ะทำนองนั้น
ด้วยนะอันนั้นคือถ้าพูดตามหลักทั่วไปนะคะมันก็คงด้วยอะ
อืม อืม
แต่ว่า ถ้าไม่ได้มาเรียนไม่ได้มารู้ว่าเราควรจะทำอาชีพอะไร
อืม
ไม่ได้มาเรียนว่าเราจะต้องนอนไปทางทิศไหน
อืม
ไม่ได้มาเรียนว่าเราบ้านควรจะเป็นบ้านอะไร
อืม
เราก็อาจจะไปอยู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งปีหน้าก็ชงคุณเมย์ปีเสือใช่ไหมคะ
อืม ปีเสือเหมือนกัน
อ่า
อ่าฮะ
ปีหน้าก็ชงอะไรอย่างเงี้ยเพราะบ้านเดิมที่ย้ายมาบ้านเสือ
อืม อืม อ๋อ
ก็เลยรีบย้าย <laughs> ก็เลยรีบย้ายคือไม่รู้เอาตัวรอดมาก่อนไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืมฮึอืมฮึ อืม อืมฮึอืม
เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้แต่ชีวิตง่ายขึ้นบอกเลยชีวิตทำอะไรมันง่ายง่ายง่ายไปหมดจาก
อืม
ตลาดรถไฟรัชดาไม่ใช่หาที่ง่ายๆนะขายของ
อืมอืม
แต่ทำไมปอมถึงได้โดยไม่ต้อง ไปต่อคิวแล้วเขาเลย
เพราะเขาแย่งกันจะเป็นจะตายเลยนะที่นั่นเนี่ยอืม
<laughs> ใช่ ใช่
อืม ผมก็อึ้งกับเธอจริงๆนะฮะแต่แล้วของอันนี้ถ้าอย่างนี้ถ้าคนลูกศิษย์ทั่วไปอยากจะทานจะไปทานได้ที่ไหนนอกจากตลาดรถไฟที่บอกมีแฟรนไชส์มีที่ไหนยังไงบ้าง
อ๋อถ้าในกรุงเทพก็จะมีหลายที่มากแนะนำให้เข้าไปดูในเพจดีกว่าค่ะ
มีเพจอะไรฮะ
ในแฟนเพจโซดา168เลย ใช่
facebook.com/soda168
ใช่ค่ะ
soda 168เนี่ยนะฮะอืมอืมอืม
ใช่ค่ะ search เข้าไปหาได้เลยก็จะเห็นเป็นโลโก้กลมๆตัวเนี้ย
แล้วถ้า ดูจากโลโก้นี่ก็เท่าที่เห็นนี่ก็เป็นเหมือนลักษณะของห้าธาตุด้วยนะเรื่องของสีเรื่องของอะไรตั้งใจใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ พยายาม <laughs> ใช่ค่ะ
ท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึง เดี๋ยวก่อนที่จะไปฝากผมจะบอกว่าลูกศิษย์ที่กำลังคิดอยากจะทำธุรกิจถ้าอยาก
อ๋อมีสองเจ้าแล้วเป็นลูกศิษย์อาจารย์
อ่าฮะติดต่อได้เลยใช่ไหม
ค่ะมีมาทำไปแล้วสองเจ้า
อืม อืม
ก็คือป้ากุ้งแนะนำมา
อ๋อฮะแล้วก็ไปเปิดทำร้านเป็น
ค่ะ ใช่ที่กาญจนบุรี
อืม
ค่ะแล้วก็มีน้องที่อยู่ที่นี่
อืม อืม
ก็ไปเอาไปทำแล้วเปิดที่ธรรมศาสตร์
อืม
ขายช่วงลอยกระทงที่ผ่านมาขายดีมาก ขายจนน้ำแข็งเกลี้ยง
<laughs> ใครที่กำลังมองหาธุรกิจนะฮะแล้วก็อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองเนี่ยติดต่อคุณปอมได้
<laughs> ได้ค่ะ
นะฮะตามเบอร์ อะไรฮะ
เบอร์094
094
324
ครับ
5365ค่ะ
0943245365 นะฮะ
5365
คุณปอมนะฮะเจ้าของธุรกิจโซดา168โอเคท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงอาจารย์ไหมฮะ
ก็ ขอความกรุณา ท่านปรมาจารย์ไปตรวจบ้านเร็วๆ
<laughs> ฝากให้อาจารย์ไปตรวจบ้าน อ่าฮะ ในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์มีอะไรอยากจะฝากถึงครูของเรา
โหยคือถ้า มันเหนือคำว่าขอบคุณนะคะมันมากกว่าคำว่าขอบคุณว่าถ้าท่านปรมาจารย์ไม่เสียสละ เอาวิชาเหล่านี้มาสอนเราให้เรารู้ว่าเราคือใครเราควรทำอาชีพอะไร เราควรจะนอนแบบไหนจะอยู่บ้านแบบไหน คือก็เชื่อว่าจะมีศิษย์อีกหลายคนที่เขายังทนทุกข์ทรมานกับ ชีวิตที่มันไม่ดีอยู่อ่ะ ก็อยากจะขอบคุณท่านปรมาจารย์มากอะค่ะ
อืม
ที่ช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชา ให้กับศิษย์หลายๆคนให้เจริญรุ่งเรือง
อืม มีคำถามอีกคำถามหนึ่งก่อนคือหลายคนอาจจะบอกเอ๊ะ การสอนฮวงจุ้ยของอาจารย์เป็นเรื่องหลอกลวงบ้างหรือเป็นเรื่องทำมาหากินทำธุรกิจ อะไรอย่างเงี้ย
เคยได้ยินเคยได้ยิน
เราคิดยังไงครับ
คือถ้าคนไม่ได้เข้ามาเนี่ยก็จะไม่ทราบหรอกค่ะแต่บางทีบางคนคือเราก็ไม่ได้อยากไปบังคับให้เขาอะบางคนเราไปชวนเขามาคือชวนเพื่อนมาชวนใครๆมาหลายคนนะคะบางคนเขาก็มาแล้วเขาก็บางคนเขาก็ว่าเรางมงาย
อืม อืม
มีเหมือนกันแต่ว่าบางคนเขาก็เชื่อถ้าเขาเริ่มศรัทธาแล้วเนี่ยคือเราอะทำให้เขาเห็น
อืม
ก็ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ดูสิว่าเราเป็นยังไง
จากเราที่เป็นยังไงจนถึงวันนี้
ใช่ ใช่คือคุณเมย์บอกเลยว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเขาเป็นหมอดู เขาเป็นหมอดูเขาถึงขนาดมาขอวันเดือนปีเกิดไปดูเป็น case study หน่อย
อืม
เพราะเขารู้จักเรามาตั้งแต่เขารู้จักปอมาตั้งแต่เรียนม.1ด้วยกันอ่ะ
อืม
แล้วทำไมชีวิตเราถึงมาขนาดนี้อยู่ดีๆออกรายการออกทีวีเหมือนแบบ
อืม
เหมือนเซเลบเลยเหมือนเป็นดาราออกรายการเยอะมากแล้วธุรกิจก็ไปได้ดี
อืมอืมอืม อืม
เงินทองมีไปเที่ยวต่างประเทศได้ลูกน้องดีบริวารดีทำไมถึงเป็นอย่างนี้
อืม อืม
เขามาขอไปเป็น case study อะค่ะไปดูดวงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราอะ
อืม
ซึ่งชีวิตตอนเด็กๆเราไม่ได้แบบนี้อะ มันเหมือนพลิกอย่างนี้เลย
อืม
พลิกอย่างนี้เลยจริงๆก็ให้เขาดูที่เราอย่างคนใกล้ชิดน่ะ ถ้าใครไม่เชื่ออย่าง พี่สาวก็ไม่ค่อยเชื่อ
อืม
ใช่พี่สาวก็ไม่ค่อยเชื่อเวลาเตือนเขาก็ไม่ค่อยเชื่อก็จะบอกเขาว่าเอางั้น
อืม
ดูที่ปอมทำ
อืม
แล้วดูว่าปอมจะเป็นยังไง ถ้าไม่เชื่อลองดูถ้าคิดว่า
อืม
สิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องหลอกลวงเรื่องงมงายทำไมปอมถึงมาได้ถึงจุดนี้
คิดว่าที่มาถึงจุดนี้เป็นเพราะวิชา
ประมาณ ก็ใช่อะค่ะถ้าไม่ใช่แล้วมันเพราะอะไรอะ
ของอาจารย์ อืม
มันไม่น่าจะมีอะไร
อืม
เพราะไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านี้ ก็เราไหว้พระสวดมนต์ปกติ
อืม
เราก็ขอพรเวลาเราไปไหนเราก็ไปขอพรตามปกติใช่ไหมคะซึ่งเราก็ทำอย่างนี้มาตั้งแต่เราเกิดแล้วตั้งแต่เราเล็กๆแล้วอะ
<chuckles> อืม
ทำไมถึงชีวิตถึงมาเปลี่ยนช่วงนี้เพราะอะไรอะ
อืม อืม
ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งนี้
อืม
ก็ลองดูกันต่อไปเรื่อย
ครับนี่คือเรื่องราวของคุณสุมิตราขาวสำอางหรือคุณปอมหนึ่งในลูกศิษย์ของอาจารย์หม่าที่วันนี้มาผมขออนุญาตเดี๋ยวจบรายการขอชิมทุกรสเลยได้ไหมฮะ
ๆได้ค่ะ
นะฮะส่วนใครที่อยากจะลองชิมหรืออยากจะทำธุรกิจติดต่อคุณปอมได้นะฮะเข้าไปดูในแฟนเพจได้นะฮะ facebook.com/soda168 นะฮะแล้วก็ร่วมทำธุรกิจกันไป ผมเชื่อว่าจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นตามคุณปอมอีกหลายคนนะฮะนี่คือเรื่องราวของคุณปอมที่วันนี้มานั่งแชร์ประสบการณ์จากการเรียนรู้ในวิชาฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่าอย่างที่เธอบอกนะฮะว่าวิชาของอาจารย์นั้นถ้าศรัทธาถ้ามีความเข้าใจกับมันจริงๆพลิกชีวิตได้จริงๆนะฮะขอให้รู้ keyword ของชีวิตเราเองแล้วกันว่าเราจะต้องทำอะไรแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะบางคนยากบางคนง่ายบางคนประเภทปีเสือเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขาหน่อยแต่ขอให้รู้เถอะว่าถ้าเหนื่อยแล้วมันสำเร็จมันจะเป็นทางไหนเรายินดีที่จะเหนื่อย นะฮะไปนั่งดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะฮะที่ facebook.com/ ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าและถ้าสนใจจะมาเรียนก็มานั่งเรียนกันได้ครับที่อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าแห่งนี้อยู่ตรงบริเวณแยกสวนสมเด็จนะฮะถ้ามาไม่ถูกโทรศัพท์สอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้หรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ facebook.com/ ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าอย่างเช่นเคยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมคุณปอมพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชิมเลยนะ
<chuckles>